อ้าวเฮ้ย ตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย กลับมาอีกแล้ว Mob กลับมาอีกแล้วยังเบิ้มเหมือนเดิมกลัวซะที่ไหน โอ้โหนึกว่าตาฝาดไปแล้วนะเนี่ย ทำไม Mob ยังโคตรเบิ้มเหมือนเดิมทั้งที่จับแกนนำไปหลายสิบคนแล้ว ราชประสงค์เกือบแตกประชาชนท่วมท้นโค่นเผด็จการ อำนาจรัฐกดดันอย่างไงก็ไม่ถอยแผนสลายหน้าทำเนียบล้มเหลวหมดจับแกนนำได้แต่ประชาชนรวมตัวกันแน่นขนาดไม่ท้อไม่ถอยไม่ต้องมีแกนนำ โอ้ยงานนี้ไอ้ตู่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ขนาดแอบอ้างสถาบันเอามาใช้ ในการสลายการชุมนุมที่หน้าทำเนียบรัฐบาลอุตส่าห์หลอกล่อเอาขบวนเสด็จวิ่งเข้าไปหา Mob วางยาเพื่อจะได้สร้างความชอบธรรมในการสลาย Mob แต่ปรากฏว่า Mob ยังมากันแบบเบิ่มเบิ่มไม่กลัวไม่เกรงใจกันบ้างเลยถึงแม้ตำรวจรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาขู่ออกมาลั่นว่า นี่ประกาศบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง ลั่นคนที่มาชุมนุมวันนี้มีความผิดตามกฎหมายแล้ว มีคำถามว่ารัชมังคลายังไม่พอขังนะครับจะเอายังไงเพราะคนมันมามากมายมหาศาล จะไปขังที่ไหนกันละแบบนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า กลับมาแล้วกลับมาอีกยังคงเบิ้มเหมือนเดิมกลัวซะที่ไหน ซ้ำ AIS ยังแถลงว่าไม่มีการตัดสัญญาณในฐานะโอเปอเรเตอร์ เราให้ความสำคัญกับการดูแลคุณภาพเครือข่ายเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าอย่างดีที่สุดในทุกสถานการณ์ เก็บตกบรรยากาศตำรวจชั้นผู้น้อยกับประชาชนน้องๆนิสิตนักศึกษา ยังมีการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเพราะเขาเป็นคน แต่บางคนก็บอกว่าที่บอกว่านายสั่งให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เขาสั่งให้ทิ้งความเป็นคนด้วยหรือเปล่าโอ้โหจุกจี๊ดแบบนี้ บางคนบอกว่า หากน้องๆใช้ยุทธวิธีเดียวกับที่ เดินเกมแบบ Mob ฮ่องกงจัด Mob มันทุกวันตามจุดเศรษฐกิจต่างๆไม่ยืดเยื้อแต่จัดทุกวัน รับรองว่ารัฐบาลอกแตกตายแน่ๆนอกจากทำอะไรไม่ได้แล้วยังเปลืองงบประมาณในการรวมพลแต่ละครั้งของเจ้าหน้าที่ งานนี้ตายละมึงเจอฮ่องกงโมเดลเข้าไป วันนี้พิสูจน์แล้วว่า ฮ่องกงโมเดลใช้ได้ผล Mob ไม่ต้องมีแกนนำเขามากันด้วยหัวใจใครก็เป็นแกนนำได้ วันนี้สภาประชาชนปลดแอกมีกลุ่มที่เป็นสภาประชาชนสภาคณะราษฎรมีสมาชิกมากกว่าครึ่งหมื่นคนแล้ว เขารวมตัวกันนัดโหวตกันว่าจะไปจัด Mob ที่ไหนจัด Mob อย่างไร ทำแบบนี้แล้วมึงจะทำยังไง จะไปจับเขาว่าเขามารวมตัวกันบางคนบอกไม่ได้มาประท้วง มาไหว้พระตีขอผัวค่ะอ้ายขำ <laughs> เอาละสิมึงเจอแบบนี้มึงจะทำยังไง และในที่สุดเขาก็ประกาศยุติการชุมนุมเวลา 22 นาฬิกา แต่จะกลับมาใหม่เวลา 17 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้เอากันสิเขาไม่ยอมท้อไม่ยอมถอย งานนี้มึงเจอของจริงแล้ว เยาวชนปลดแอกแถลงทันทีว่า อย่าคิดเป็นศัตรูกับประชาชน จะสลายเท่าไหร่ก็หยุดเราไม่ได้ จะรัฐประหารเราจะออกมาต้าน จะรับข้อเรียกร้องของเราหรือจะให้คุณจบสิ้นที่รุ่นเรา 15 ตุลาไปราชประสงค์แฮชแท็กคณะราษฎรฮ่าฮ่าฮ่า งานนี้มึงเจอของแข็งเขาแล้ว อุตส่าห์ขนคนไปสลายการชุมนุมหลอกล่อเอาดึงเอาราชวงศ์ลงมาเกี่ยวข้องดึงเอาสถาบันลงมาเกี่ยวข้องแต่มันไม่ได้ผล วันนี้มีคนบอกว่า ถึงวันนี้สลายได้แต่เด็กๆเขาฉลาดพอจนผู้ใหญ่คาดไม่ถึงพวกเขาจะกลับมาใหม่ ให้มากกว่าเดิมเบิ่มกว่าเดิม กระจายแทรกซึมไปทั่วประเทศตอนนี้แทบทุกโรงเรียนพูดถึงเรื่องนี้ไม่เว้นแม้แต่เด็กป.5 ยังคุยกันเรื่องการชุมนุม วันนี้ได้ยินมากับหูตัวเองเอาละสิงานนี้ มอตโต้ใหม่ชาติศาสนาและประชาชนฮ่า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  งานนี้ไปไกลแล้วนะ ลองไปดูกันว่าครับว่าขาใหญ่ แห่งห้องราชดำเนิน พี่ดำผบ.อีกา ให้ความเห็นเรื่อง Mob ตั้งแต่วันที่ 14 และ 15 ตุลาคมไว้อย่างไร พี่ดำเขียนก่อน Mob 15 ตุลาจะมาแบบเบิ่มเบิ่มโคตรเบิ่มเลยนะครับ พี่ดำเขียนไว้ว่า พี่ไม่รู้หรอกหลังจากนี้จะทำกันแบบไหนต่อไป แต่ถ้าเราเยอะมันจะแหย่มันถึงเลือกเวลาที่คนอยู่น้อยที่สุดตีสี่เข้าสลายเอาจริงๆมุมมันอับนะรอบทำเนียบโชคดีที่เหลือคนไม่มากจะเป็นคนต่างจังหวัดที่เอากระเป๋ามานอนตามพื้นถนนที่ไม่มีเงินมากพอจะไปพักโรงแรม พวกนี้มากที่สุด เมื่อวานนี้เช้าถึงก่อนบ่ายสองคนเราน้อยมาก น้อยจนน่ากลัว ถ้ารวมกันจริงๆเราจะต้านไม่ไหวจนผมต้องเขียนว่ามาน้อยเราเสร็จแน่ แต่พอตกบ่ายๆหลังบ่ายสองผมตกตะลึงกับกำลังหลักซึ่งมาจากกทมและปริมณฑล แต่เรามีจุดบอดครับคนเหล่านี้ไม่ได้ค้างกับ Mob ยุทธศาสตร์นี้เด็กต้องคิดเราแข็งที่สุดเวลาไหนเราอ่อนแอที่สุดตอนไหนเด็กต้องกลับเก็บเอาไปคิดและผมคิดว่าเด็กจะคิดออก สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ได้คือเสื้อเหลืองที่ขนกันมานั่งริมถนนเมื่อวานเขาไม่ได้มองพวกเด็กๆหรือมวลชนเป็นศัตรูเลยเกณฑ์มานั่งเช็คยอดจำนวนคนเกือบทั้งหมด เขาสามารถเดินมาหาเต็นท์เสื้อแดงที่เรียงรายกันได้คุยกันได้ด้วยแววตาที่มองอย่างเข้าใจ มีป้าคนหนึ่งแกเดินมาขอน้ำกินแกใส่เสื้อมาเต็มยศ ผมหันไปมองแกกำลังกดน้ำจากคูลเลอร์ผมมองหน้าแก แกมีสายตามองที่ผมด้วยสายตาที่เราไม่ได้เกลียดชังกัน ผมโน้มตัวไปกระซิบข้างหูว่ามาจากไหนป้าไม่ได้บอกจังหวัดแต่ป้าบอกผมว่าป้าโดนบังคับมาแล้วแกก็แง้มถุงผ้ามีเสื้อนปช.รุ่นเก่าของแกให้ผมดู แกบอกว่าหลังเสร็จงานจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าร่วมกับเด็กๆผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยเอื้อมมือไปโอบไหล่แกมากอด ที่มากับรถขยะส่วนมากไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่เกลียดชังเลย อาจจะมีบ้างแต่ผมเชื่อว่ามาจากสายตาที่ตบตากันระหว่างที่ผมเดินไปมาก่อนเที่ยงผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิด แต่ที่ตั้งใจมาหาเรื่องอันนี้ชัดเหล่าเฮียพุทธอิสระหรือมาจากกปปส.เดิมสุเทพอันนี้ชัดตั้งใจมาชน แต่ด้วยที่ฟาร์มมาแค่หยิบหมอยหมาเลยไม่กล้ามาปะทะได้แต่กระทบกระทั่งไม่มากนักแต่มันมากกว่าเรานะโดนตีกระจายแต่ก่อนบ่ายสองแล้ว ฉะนั้นเวลาไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยเขียนว่าระดมอย่างนั้นระดมอย่างนี้ผมขำนะ ถ้าเมื่อวานไม่เกณฑ์มามึงจะเหลือถึงพันคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ในสนามรบอันตึงเครียดมันก็มีซีนแห่งความรัก เจอพี่จิ้นกัมมาชนกับหมออีกท่านหนึ่งผมกับพี่จิ้นโผกันกอดกลางถนนเหมือนคนไม่เจอกันมาชาติหนึ่งกอดกันจนภรรยาพี่จิ้นแกสงสัยว่าไอ้สองคนนี้เป็นคู่เกย์กันมาหรือเปล่าหรืออย่างไร ได้เจอกับหมออีกท่านหนึ่งวิเคราะห์กันว่าต่อไปเด็กจะเอายังไงต่อ หมอท่านนี้แกออกทีวีบ่อยผมจำชื่อไม่ได้แต่ไม่กล้าบอก คุยไปคุยมามีเสียงลอยมาด้านหลังว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่รวมดาวปี57นะหันไปมองใครแซววะอ๋อหนูลิงบก.ลายจุดนี่เองมันมาแซวตามภาษาคนรู้จัก เลยอำกันว่าตอนนั้นหัวดำตอนนี้หัวงอก ผมต้องขอโทษพี่จิ้นอย่างหนึ่งว่าชาติหน้ามีจริงผมไม่อยู่ข้างพี่แล้วฝั่งนี้ไม่เคยมีเคเลยแพ้ตลอดพี่จิ้นหัวเราะ บอกไอ้ห่าสายลมพี่สิพาดที่มาอยู่ข้างเดียวกับพวกเองเออเนอะเราต่างคนต่างเตรียมใจยืนผิดข้าง พี่อ้อยแฟนพี่จิ้นหัวเราะใหญ่ คุยกันได้สักพักเริ่มมีการสะกิดพี่จิ้นใช่ไหมบอกกอถ่ายรูปหน่อยเอาเป็นว่าหมดเวลา เพราะเป็นเวลาซักรูปของเหล่าเซเลบได้แต่บอกพี่จิ้นว่ามีอะไรหลังไมค์มาให้ช่วยก็บอกมานะพี่แล้วผมก็ลาเหล่าบรรดาเซเลบมานั่งเฝ้าโถฉี่สตรีต่อ วงเล็บรอรถขนไปทำเนียบ พี่อยากให้น้องๆชุมนุมกันทุกวันไปหลายๆที่เอาช่วงเวลาที่พีคที่เราแข็งแรงที่สุดเสร็จแล้วไม่ต้องค้างคืนคนเยอะมันไม่กล้ามันจะมาตอดสลายคนน้อยๆสันดำเหมือนกปปส.มาถกคอมเมนต์ตอนตีหนึ่งตีสองมาทำพ่อมึงแล้วกูจะนอน น้องๆปรับยุทธศาสตร์พวกลุงพวกป้านะอาจจะปรับวิธีการทำงานร่วมตามเอง ทุกสถาบันการศึกษาเป็นหนึ่งเดียวกันเอาไว้ขำตอนประกาศพระราชกำหนดสถานการณ์ร้ายแรงกลัวติดโรคโควิดคนมาชุมนุมเป็นหมื่นเป็นแสนมึงจะจับใครวะถามจริงๆฮ่าฮ่าฮ่ากูขำ นี่คือเรื่องราวที่เก็บตกที่พี่ดำได้ให้ความเห็นไว้ ที่สนุกสนานกว่านั้นคือขณะที่ประกาศยุติการชุมนุมแล้วยังมีเฮฮาเป็น เรียกว่า After Mob Party สนุกสนาน 1 2 3 ไอ้เฮียตู่เราไปดูบรรยากาศกันนะครับ นั่นคือบรรยากาศและการเก็บตกที่เกิดขึ้นของ Mob วันที่ 14-15 ตุลาคม ขนาดประกาศพระราชกำหนดบริหารสถานการณ์อันร้ายแรงฉุกเฉินห้ามชุมนุมเกิน 5 คน แต่คนมาร่วม 50,000 ได้มั้ง ฮ่าฮ่าฮ่ากูขำ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ กลับมาอีกที Mob ยังเบิ้มเหมือนเดิมโคตรเบิ้มเลยกลัวซะที่ไหน ตาฝาดหรือเปล่าเนี่ยยังโคตรเบิ้มเหมือนเดิมแผนสลายการชุมนุมหน้าทำเนียบ ไร้ผล ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมือง และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวและเป็นกำลังเล็กๆในการสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ